ได้นี่อยากได้หลายเว้ย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แสงดาวก็สิมาอัปเดตอ่ายอดโซฟาที่เพิ่นสิได้ยกในบ้านสีสว่างพี่น้อง
เอายอดต่อมาแม่นยอดที่สี่ นายบ้านสีสว่างทานบุญหลักอ่าเจริญพรเด้อบ่ได้เด้อพ่อบ้าน
ตอนนี้เพิ่นก็ยกขึ้นไปแล้วพี่น้องสามยอดโซฟา
บ่ได้กินข้าวแล้วเนาะบ้านนี้ พ่อบ้าน
หลักๆ
อย่าเผาหายกันเด้อ
อิงตามเลยพี่น้องตามที่ผู้กาได้รายงานไปว่าในมือวันที่เจ็ดเดือน
เรียนมาผู้ขากันหายตั้ง ทานวิรัตแก้วศรีบุญเฮืองนายบ้านบ้านสีสว่าง
อ่า ปีสองพันยี่สิบสองนี่
อาจจะเริญพรมาทางหน้าผู้ใดพ่อบ้าน
จะมีการยกยอดโซฟาอยู่ที่บ้านสีสว่างพี่น้องบ้านสีสว่างใต้เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต
ใส่
แห่งนี้พี่น้องเอ้ย
ผู้เสียขาวเขาบอกหนึ่งก่อนวะ
<laughs>
นาโนเอวังนาวังวิสโย เอสยสุ มังคาเลยปารังสีตามังลังเกติเตปะทามิโมคาเลอภิเสเกตัปปะพุทธานังอังคปโตปโมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปป
ตอนนี้ก็สิเป็นการ สูตร เพื่อเป็นการนำยอดโซฟาขึ้นไป อยู่ทางเบื้องบน เพื่อสิเป็นสติไว้สถิไว้อยู่ที่ หลังคาหอแจกของ
ตังสุติตังสุขันโนสุมาหุโตจัสสุจิตังปัมมาจาริสุปะทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังมณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกาตวานาราพันธาเต
หรือว่าหลังคาศาลาโรงธรรมของบ้านสีสว่างใต้เมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
ปะทากิเน สาธุน้ำกันดังๆแน่สาธุไปสาธุดังๆขอให้รวยขอให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
สาธุ
ไปสาธุดังๆขอให้เจริญด้วยอายุวันนา
สาธุ
สาธุ ยอดที่สี่เป็นยอดของนายบ้านสีสว่างยอดที่ห้าแม่
อันนี้ก็จะเป็นยอดที่ห้าพี่น้อง
สุสยมังคเลอปาราชิตาเกติเตปตาติโมคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคปโตปโมทันติ นาคตังสุมังคลังสุป
วันแห่งนี้ก็ยังหลายพี่น้องยังขาด
โนโส
หลายอย่างเพราะว่าหลังคาเพิ่นก็ บ่ทันได้จิกแล้วบ่ทันได้
นังกายกัมมังวาจากัมมัง
เข้าแล้วก็ สิเป็นพระเพิ่นก็บ่ทันมีคือ
โน
บ้านอื่นเนาะ
ปนิติเตปัฏฐกินา
แต่ก็เอาไปทีละขั้นตอนพี่น้อง
ภาวานาราพันธ
ร่วมจิตร่วมใจกัน
ปาทากิเน
กับอีกอย่างใน
สาธุน้ำกันดังๆสาธุ
ปีที่ผ่านมาก็ เป็นการ
ไปสาธุดังๆขอให้รวย
เป็นโควิดพี่น้อง โควิดเข้ามาก็เลย
เอารวยรวย
บ่มีบุญศีลกินทานก็เลย
นี่ก็ตามมาด้วยแม่ออกแข้งมาบ้านสีสว่างต่อยอดมา
การเข้าของเงินของคำก็น่าสิบ่ ปานใดพี่น้อง
หนึ่ง มาเข้ามา
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เทพื้นนะพี่น้อง
เดี๋ยวพอ
พื้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เท
อะไร
ได้หลังคามาก่อนเพิ่นก็เลย อ่าเฮ็ดหลังคา
เอาเพิ่นต่อยอดมาสี่แสน
ก่อน
กินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปะนิกินา
ยอดที่หกพวงกำลังขึ้นไปพี่น้อง
กินานิกาตวะพุทธานัง
ยอดที่เจ็ดกำลังขึ้นไปพี่น้อง
คาปะโต ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขันโน
ทั้งหมดเพิ่นก็สิมีอยู่เก้ายอด สำหรับ หอแจกหรือว่าศาลาโรงธรรมบ้านศรีสว่าง
โตจันตุนิทังพระมาจาริสุปะทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกาตวานาราพันธาเท
เพิ่นก็สิมียอดช่อฟ้าอยู่เก้ายอดพี่น้อง ตอนนี้ ยอดที่เจ็ดพี่น้องกำลังขึ้นไป ชาวพุทธศาสนิกชนหรือว่า ออกตนญาติโยมเพิ่นก็
ปะ
มีความตั้งใจพี่น้องแดดจะกล้าบ่ว่า
ทากิเน สาธุน้ำกันดังๆสาธุ
อากาศจะร้อนอะไรเพิ่นก็
ไปสาธุดังๆขอให้ถึงหวยถึงเบอร์
ตั้งใจ ก็คือว่า แดดกระทนพี่น้องเพื่อบุญกุศลในครั้งนี้
ไปสาธุดังๆขอให้รวยขอให้รวยต่อยอดมาอีกอย่าพาเอาไปเนี่ยอันนี้ก็ได้ หนึ่งแสนกีบ
เจ๊เจี๊ยบกับเจ๊พลาเพิ่นก็มีปัจจัยมาพี่น้อง
อ่าหลักการเจสีคณะยูทูบเบอร์ต่อยอดมาอีกหนึ่งแสนก
คนีละแสนพี่น้อง
บสาธุ แล้วก็ตามมาด้วยเจอัมมาลาคณะยูทูบเบอร์ บ้านนาหัวคำต่อยอดมาหนึ่งแสนกีบสาธุไปใช้แต่ใบพันบาทเอามานี่ ไปใช้แหละ ของไป ไซโยโหหิสยสุสยมังคะเล
ยอดที่แปดพี่น้อง ใกล้แล้วละ
มาลาสิตาบาลังเก ปันทาวิโมกะเลอภิเสเกสัมมาพุทธานังอาคาปโตปโมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตัง
พี่น้องชาวบ้านศรีสว่างและบ้านใกล้เคียงเพิ่นก็ อดทนแดด อดทนร้อนพี่น้องเพื่อบุญกุศลในครั้งนี้
สุโหติตังสุขันโนสุมาโหโตยสุยิตังพระมาจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังกินาปะทากินานิกาตวานาราพันธาเท
ก็คือการยกยอดช่อฟ้าอยู่ที่ศาลาโรงธรรมของบ้านศรีสว่างใต้ เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตแห่งนี้ เพื่อสมทบทุนสร้างรายได้พี่น้อง สร้างศาลาโรงธรรมสมทบทุนสร้างศาลาโรงธรรมอยู่ที่นี่แหละ
ปา ทากิเน
ที่บ่ทันสำเร็จ
สาธุน้ำกันดังๆสาธุ แม่ออกวัดบ้านศรีสว่างต่อยอดมาสาวพันกีบสาธุแล้วก็ตามมาด้วยแม่ออก แม่ออกรจนาต่อยอดมาหนึ่งบาทครับสิบพันกีบสาธุ แม่ออกโยนบ้านศรีสว่างต่อยอดมาหนึ่งร้อยบาทสาธุ ตามมาด้วย แม่ออกทุ่มต่อยอดมาหนึ่งแสนกีบแม่ออกนางบ้านนาคงไผ่ต่อยอดมาหนึ่งแสนกีบแล้วก็ตามมาด้วย
ยอดสุดท้าย มีแต่เงินใหญ่พี่น้อง
แม่ออกคอนน้องแต้ต่อยอดมาหนึ่งแสนกีบแม่ออกอำไพ
มีแต่ใบแสนใบพันใบพันก็ประมาณสามพันหาสี่พัน
นันติวัฒโนเอวังนวังวิสโยโหอิสยสุสยมังคะเลอปาราเตตปะลังเกติเตมันตาวิโภคะเลอมิเสเกสัพพพุทธานังอังคปันโตปโมทันติสุนังคตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขันโนมวโตยสุกิตังพระมจาริโสปันทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะเน
อันนี้ก็จะเป็นยอดสุดท้ายพี่น้อง ผู้อยู่เทิงก็ฮ้อนพี่น้อง
สาธุน้ำกันดังๆสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
สา
ด้วยครอบครัวนาง
นี่ก็เป็นการจบพิธีพี่น้องได้ทั้งเก่ายอดเป็นที่เรียบร้อย
พร้อมด้วยครอบครัว
ก็ ดีใจพี่น้อง
เฒ่าสิงห์พร้อมด้วยครอบครัวเมเฒ่า
บุญบ้านศรีสว่างเวียงยกยอดช่อฟ้าอยู่ที่วัดบ้านศรีสว่าง
พร้อมด้วยครอบครัว
มื้อนี้ก็เป็นงานบุญอยู่ที่นี่แหละพี่น้อง วัดศรีสว่างหรือว่าวัดลักคำธรรมวาส บ้านศรีสว่างใต้เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง เป็นการยกยอดโซฟา เอามาวันนี้แสงดาวก็สิได้จบคลิปพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องแสงดาว Channel
เด้อญาติโยมมาทางไหน
อีกตามพี่น้อง แล้วก็ขอขอบคุณใจสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม เอามาวันนี้สีได้อำลาพระจากมาวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ออกไปได้
รถแห่
กำลังรวมยอดกำลังรวมยอดปัจจัยทั้งเบิดที่ออกตนญาติโยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกตนญาติโยม
ได้สำเร็จแล้วพี่น้องปีนี้
บุญกุศลนำกันออกตนญาติโยมผู้ละห้าผู้ละสิบก็จะได้รวมแล้วก็จะได้สรุปไป
เวิร์นคูนพี่น้องมาแต่เวิร์นคูนเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต